สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องอารามช่องของครูอามเองนะครับวันนี้ครูอามก็จะมาสอนนะครับแบบฝึกหัดจะเป็นอย่างไรเราไปพบกับตัวเลขกันได้เลยครับ
อ่านะครับในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการคูณใช่ไหมครับทีนี้โจทย์ปัญหาการคูณเนี่ยมันก็จะต่างกับโจทย์ปัญหาการบวกกับการลบนะครับเพราะการคูณนะจะต้องมีคำว่า อะไรในโจทย์ครับ จะต้องมีคำว่าละ เนี่ยจะต้องมีคำว่าละในโจทย์นะครับและตัวสุดท้ายคำถามก็ต้อง มีการบ่งบอกว่าการคูณของเราเนี่ยมีคำว่าทั้งหมดอยู่ในโจทย์นะครับรวมทั้งหมดเท่าใดทั้งหมดเท่าใดอะไรเงี้ยแต่โจทย์มันจะคล้ายกับการบวกนะครับแต่ถ้าเกิดมีคำว่าละเข้ามานะหนูต้องจับจุดถ้ามีคำว่าละ จะแสดงว่ามันเป็นโจทย์การคูณทันทีนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูโจทย์กันทีละข้อนะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าเขาให้แสดงวิธีทำอย่างละเอียดใช่ไหมครับอ่าเราก็ต้องทำอย่างละเอียดให้โจทย์มันถูกต้องนะครับอ่ะข้อหนึ่ง วินัย ซื้อที่ดินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวา นะครับ ราคาตารางวาละ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อไปโจทย์ถามว่า วินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดเห็นไหมโจทย์มันต้องการให้เราคูณออกมานะครับอ่าเพราะนั้น วิธีการแรกเลยเราก็ต้องเหมือนเดิมเลยครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาก่อนนะอ่าเขียน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือนะครับอ่าเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณเนี่ยเรานิยมเขียนนะครับตัวมาก ขึ้นก่อนเป็นตัวตั้งนะแล้วตัวน้อยเนี่ยเรามาเขียนเป็นตัวคูณ เพราะฉะนั้นเวลาคูณมันก็จะเรียงลำดับมาให้เราแล้วว่าตัวตั้งจะต้องเป็นตัวที่มากกว่า นะครับตัวคูณจะต้องเป็นตัวที่น้อยกว่านะครับถึงจะเป็นการคูณที่มันง่ายถ้าเราเอาตัวน้อยตั้งเนี่ยก็ยากแหละนะครับอ่ะโจทย์ต้องการให้เรา เอา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ตั้งอ่ะเราก็เขียนตัวตั้งไปเลยครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยม นะเวลาการทำโจทย์ปัญหาการคูณต้องใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อนถ้ารีบร้อนไปเราผิดเนี่ยเราก็ต้องมาแก้อีกรอบหนึ่งมันก็เสียเวลาอีกนะครับสู้เสียเวลาไปตอนนี้ดีกว่านะ อ่ะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สองบรรทัดแรกเหมือนเดิมเลยนะครับเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สองบรรทัดออกมานะหนูมาดูก่อนว่าหนูใช้อะไรเป็นตัวตั้ง อ่ะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งใช่ไหมหนูต้องเขียนให้ดีนะครับ ตัวตั้งของเราก็ต้องเขียนว่าอะไรสื่อความหมายให้ถูก วินัย ซื้อที่ดิน ราคาตารางวาละ เนี่ยเขียนให้หมด นะครับอ้าวเขียนลงไป วินัยซื้อที่ดินราคาตารางวาละนะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ เขียนหน่วยเป็นบาทด้วยนะ อ่าต่อไป วินัยซื้อที่ดินมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวาอ่ามาเขียนเป็นบรรทัดที่สอง วินัยซื้อที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวาอ่าเขียนให้ตรงหลักกันนะครับ เขียนให้ตรงหลักนะครับ อ้าวดูต่อไปนะทีนี้โจทย์เขาให้เราเขียนสรุปดังนั้นข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราไปทำไอ้โจทย์แบบนี้ในสมุดแบบฝึกหัดที่คุณครูสอนที่โรงเรียนน่ะหนูต้องคูณเข้าไปในโจทย์นะครับแต่ในสมุดแบบฝึกหัดเนี่ยถ้ามันให้บรรทัดมาน้อย นะครับคุณครูเขาก็จะอนุโลมให้หนูเนี่ยไปทดในเศษกระดาษแล้วก็มาเขียนตอบตรงนี้ได้เลย นะอ้าวในที่นี้เราเขียนตอบตรงนี้ได้เลยแต่เราต้องไปทดในเศษกระดาษนะครับ อ่าความจะพาเขียนดังนั้นก่อนนะอ้าวเขียนดังนั้นครับดังนั้นไปดูที่โจทย์ไปดูที่โจทย์ วินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมด นะครับเอาเขียน อ่าวินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับอ่าเรามาเขียนที่โจทย์กันก่อนนะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับอ่ะเขียนคาไว้ก่อนเขียนเครื่องหมายเท่ากับไว้ก่อนนะครับเราไปคิดกันในเศษกระดาษกันนะครับ อ่ะไปตั้งคูณในเศษกระดาษ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อ่ะความเขียนเป็นสีแดงนะครับใครที่อยากจะลอกสีแดงลงไปสามารถลอกลงไปได้นะครับเพราะเป็นร่องรอยการคิดนะแต่ถ้าไม่ลอกก็ได้นะครับ อ่ะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าเรามาตั้งคูณกัน นะครับอ่าดู คูณทีละหลักเหมือนกันนะครับห้าคูณศูนย์เป็น ศูนย์นะครับอ่ะห้าคูณศูนย์ตัวต่อไปก็กลายเป็นศูนย์เหมือนกัน นะ ห้าคูณกับเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้าใส่ห้าทดสามใส่ลูกน้ำครับ ต่อไปห้าคูณเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าทดอีกสามก็กลายเป็นสี่สิบแปดนะใส่แปดทดสี่ นะครับต่อไป ห้าคูณสองนะครับห้าคูณสองกลายเป็นสิบ สิบทดอีกสี่ก็ สิบสี่อ่าเขียนสิบสี่ลงไปนะครับ อ้าวเราจบการคูณในหลักหน่วยแล้วต่อไปคูณหลักสิบ นะครับเติมศูนย์ หนึ่งตัวเติมศูนย์รอไว้เลยหนึ่งตัว นะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์เจอลูกน้ำใส่ลูกน้ำ สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทด หนึ่ง นะครับ สองคูณเก้า สิบแปด สิบแปดทดอีกหนึ่งก็สิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง นะครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่ทดอีกหนึ่งก็เป็นห้าเอาห้ามาใส่นะครับ ต่อไปคูณหลัก ร้อยเติมศูนย์ สองตัวรอไว้เลย นะ อ่ะทีนี้เอาหนึ่งไปคูณ หนึ่งคูณศูนย์ ได้ศูนย์ใส่ลูกน้ำ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดใช่ไหมครับ หนึ่งคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณสองได้ สอง ใส่ลูกน้ำครับอ้าวขั้นตอนสุดท้ายเรานำผลคูณที่ได้ต่างๆเหล่านี้มาบวกกันนะครับอ่าบวกไปทีละหลักนะครับ อ่าหลักแรกก่อน ศูนย์ใช่ไหมครับ ศูนย์นะครับ ต่อไปหลักนี้ ได้เท่าไหร่ ห้าใช่ไหมครับเจอลูกน้ำใส่ลูกน้ำ อ้าวต่อไปแปดบวกสี่ ได้สิบสองใส่สองทด หนึ่ง ต่อไปสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกอีกเจ็ด เป็นยี่สิบใช่ไหมครับยี่สิบไปทดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สอง นะครับอ่ะต่อไปห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าทดอีกสอง สิบเจ็ด อ่ะใส่เจ็ดทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งกลายเป็น สามอ้าวเรานำคำตอบที่ได้นี้ไปตอบลงในช่องว่างที่เราเขียนไว้นะครับคำตอบที่เราคูณได้ก็คือ สามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับนำไปเขียนตอบเลยครับ หน่วยเป็นบาทใช่ไหมครับอ้าว อ่าเหมือนเดิมนะครับนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับเขียนข้างล่างเลยนะบรรทัดไม่พอนะครับ อ่าตอบ สามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะหน่วยเป็นบาทครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ โจทย์ปัญหาการคูณนะครับมีขั้นตอนดังนี้นะครับอ่ะถ้าใครไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไปข้อสองครับ อ่าโจทย์นะครับ อ่าอ่านโจทย์นะครับ บัตรชมละครเวทีนะครับการกุศล ราคาใบละเห็นไหมมีมีใบละ บัตรชมละครเวทีการกุศลนะครับราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับขายบัตรได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ใบนะจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับอ่ะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณแน่นอนนะครับมีคำว่าละอยู่ในโจทย์แล้วก็มีคำว่าทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนแรกนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือนะครับหนูเขียนก่อนเลยนะห้ามลืมเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือนะครับอ่ะนำเลขมากตั้งเลขมากคือ สองพันห้าร้อย นะครับนำ สองพันห้าร้อย ตั้ง คูณด้วย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับเลขมันเยอะนิดนึงนะหนูต้องทำใจนะครับเพราะว่าเป็นการคูณ นะครับที่มีหลายหลักนะครับ ประโยคแรกนะครับต้องเขียนว่า บัตรชมละครเวทีราคาใบละเท่านี้ เขียนก่อนเลยครับ บัตรชมละครเวทีราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาทเอาเขียน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อืม ต่อไปขายบัตรได้มาเขียนเป็นบรรทัดที่สองนะครับขายบัตรได้ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ใบนะครับ อืม นะต่อไปดังนั้น เหมือนเดิมนะครับดังนั้น ดังนั้นโจทย์ถามว่าอะไรล่ะเราไปดูที่โจทย์นะครับดังนั้นจะได้เงินทั้งหมดนะเอาเอามาใส่เป็นบรรทัดที่สาม จะได้ เงินทั้งหมด นะถ้าเราอยากรู้ว่าได้เงินกี่บาทหนูก็ต้องไปทดในกระดาษทดนะครับ แล้วเราก็มาตอบเป็นคำตอบนะครับเอาเขียนเขียนไอ้นี่ไว้ก่อนเขียน ตัวคูณไว้ก่อนนะครับ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เท่ากับเขียนเขียนไว้ก่อนนะ ไปคูณในกระดาษทดนะครูอามจะเขียนเป็นสีแดงนะครับ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับอ้าวคูณเลยครับคูณทีละหลักนะ อ่าต่อไปเราเอาต่อไปเราก็เอาเลขที่เราได้ทั้งสี่บรรทัดนี้มาบวกกันใช่ไหมครับอ่าดูหลักแรกก่อน อ่าใส่เลขอะไรครับ ใส่เลขศูนย์เพราะว่าศูนย์บวกกันสี่ตัวก็ได้ศูนย์นะครับ หลักต่อไป ก็อะไรเหมือนกัน ศูนย์เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าใส่ศูนย์ครับ หลักต่อไปคือ ห้าใช่ไหมครับอ่าใส่ห้าลงไป อ่ะเราก็นำเลขนะครับที่เราหาผลลัพธ์มาได้นะครับเราก็เอาเลขเนี้ย มาใส่เป็นคำตอบของเราได้เลยนะครับอ่าเราไปลอกใส่นะ นะครับคำตอบของเราก็คือ สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หน่วยเป็นบาทนะครับ อ้าวเสร็จแล้ว นะเขียนต่อประตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะครับเอาเขียนเลยครับ สามล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยหน่วยเป็นบาท นะครับ อ่าเป็นอันเสร็จข้อที่สอง อ่าใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าผ่านมาแล้วสองข้อครึ่งทางแล้วนะครับ เยอะนิดนึงนะถ้าการคูณเนี่ยจะจะเยอะตอนทดนิดนึงนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สองใหญ่นะครับโจทย์ต้องการให้เราสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับอันนี้จะยากนิดนึงนะครับสร้างโจทย์ปัญหานะครับจากประโยคสัญลักษณ์เนี่ยจากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดพร้อมทั้งแสดงวิธีทำนะครับ อ่ะเรามาสร้างโจทย์ปัญหากันก่อนนะครับเรามาดูที่ประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้เราก่อนนะครับก็คือจำนวนหลักหมื่นคูณกับหลักร้อย นะครับหนูก็ต้องดูก่อนว่าเราจะเอาสถานการณ์อะไร ตั้งขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นถึงหลักหมื่นเลยนะครับ อ่ะความก็จะสร้างโจทย์ปัญหาอย่างนี้นะครับถ้าใครจะเขียนตามเขียนได้นะครับ อ่าโจทย์ปัญหาของครูก็คือโรงงานแห่งหนึ่งอ่าเขียนตาม โรงงาน แห่งหนึ่ง ผลิตผลไม้กระป๋องนะครับ ได้ สี่หมื่นสองพัน สามร้อยสิบ ลังนะครับบรรจุลังละนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า กระป๋อง ใช่ไหม อ่าเราได้ออกมาแล้ว สองเลขนะครับ โจทย์ควรจะถามว่าอะไรโจทย์ก็ต้องถามว่าโรงงานผลิตผลไม้กระป๋องได้กี่กระป๋องใช่ไหมครับอ้าวเขียนลงไป อ่านะครับโจทย์ปัญหาเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับความพยายามเขียนให้น้อยที่สุดนะครับหนูจะได้ไม่ไปอ่านแล้วงงนะครับ อ่ะแสดงวิธีทำกันเลย เจอวิธีทำนะครับขีดเส้นใต้ลงไปสองเส้นสีแดง อ่านะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คืออะไรครับเราก็ต้องไปดูข้างบน โจทย์ของเรานะครับก็เอาจำนวนนี้ตั้ง สี่หมื่น สองพันสามร้อยสิบ คูณด้วย สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับสี่เหลี่ยมเหมือนกับประโยคสัญลักษณ์บนโจทย์เลยนะครับอ่ะประโยคแรกเขียนว่าอะไรดีครับไปดูที่โจทย์ อ่าเขียนเลยลอกลงไป โรงงานแห่งหนึ่งผลิตผลไม้กระป๋องได้นะครับเขียน โรงงานแห่งหนึ่งผลิตผลไม้กระป๋องได้ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสิบ ลังนะครับบรรจุลังละ เอาเขียนเลยครับบรรจุ ลังละ ใช่ไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า กระป๋อง เขียนหลักให้ตรงนะครับ สองร้อยยี่สิบห้ากระป๋อง นะครับอ้าวดังนั้น เขียนเลยครับดังนั้น เขียนสรุปคำถามออกมา โรงงานผลิตผลไม้กระป๋องได้ โรงงานผลิตผลไม้ กระป๋อง ได้ นะครับอ่ะได้เท่าไหร่ เขียนตัวคูณไว้ก่อน สี่หมื่นสองพันสามร้อยสิบ คูณสองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ อ่ะไปหากระดาษทดเขียนเอานะครับ ความจะคูณให้ดูนะ สี่หมื่น สองพันสามร้อยสิบ คูณสองร้อยยี่สิบห้า อ่ะคูณทีละหลักครับห้า หลักแรกเนี่ยห้าไปคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า ห้าคูณสาม สิบห้าใส่ห้าทด หนึ่งเจอลูกน้ำใส่ลูกน้ำห้าคูณสองเป็นสิบ สิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด หนึ่งนะครับ หลักสุดท้ายห้าคูณสี่ ยี่สิบนะครับทดอีกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ใส่ยี่สิบเอ็ดลงไปนะครับ อ่าความจะลบออกนะกันงง นะครับอ่ะต่อไปคูณหลักสิบเติมศูนย์ หนึ่งตัว นะครับอ้าวเอาสองขึ้นไปคูณ สองคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้ สอง สองคูณสามเป็นหก สองคูณสองเป็นสี่นะครับสองคูณสี่เป็นแปด ใช่ไหมครับอ้าว ตัวต่อไปนะครับคูณหลักร้อยเติมศูนย์ สองตัวเขียนศูนย์ไปก่อนเลย อ้าวคูณหลักสุดท้ายนะครับ สองคูณศูนย์ได้ ศูนย์ใส่ศูนย์ สองคูณหนึ่งกลายเป็นสองใช่ไหมครับ สองคูณสาม หก สองคูณสอง สี่ และสองคูณสี่ กลายเป็นแปดนะครับ อ้าวต่อไป บวกกันนะเอาเลขสามบรรทัดนี้มาบวกกันนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ ใส่ศูนย์ลงไปใช่ไหมครับ อันนี้เท่าไหร่ ห้าใช่ไหมครับ ห้าบวกสองกลายเป็น เจ็ด เจอลูกน้ำใส่ลูกน้ำ ครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ ต่อไปสี่บวกหกกลายเป็นสิบเอ่อสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะต่อไปสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกอีกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง นะครับ หลักสุดท้ายแปดทดหนึ่งกลายเป็นเก้าอ้าวได้คำตอบมาแล้วนะครับ นำคำตอบที่ได้มาใส่ตรงดังนั้นของเรานะครับ เก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะนำมาใส่ หน่วยเป็นกระป๋องใช่ไหมครับเอาเขียน อืม เขียนต่ออบตเป็นเลขไทยครับ เก้าล้าน ห้าแสน หนึ่งหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กระป๋อง นะครับอ้าวเป็นอันเสร็จแล้วนะครับข้อที่หนึ่ง นะใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไปข้อที่สองครับโจทย์นะครับเป็นหลักพันนะคูณกับหลักร้อย นะครับเลขก็จะไม่มากเท่าข้อเมื่อกี้นะครับอ่ะเรามาเขียนโจทย์ปัญหาของเราเลยนะโจทย์ปัญหาของครูอาร์มก็จะเป็น โรงละครแห่งหนึ่งนะครับมีเก้าอี้แถวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ตัว นะครับ จำนวน จำนวนสามร้อยหกสิบแถว เห็นไหมอืมจำนวนสามร้อยหกสิบแถวโจทย์ควรจะถามว่าอะไร โจทย์ก็ต้องถามว่าโรงละครแห่งนี้มีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ใช่ไหมครับอ้าวเขียนคำถามลงไปครับ นะครับคำถามของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ ต่อไปวิธีทำของเราเราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาก่อนใช่ไหมครับ อ่าขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดงที่วิธีทำ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณสามร้อยหกสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะประโยคแรกนำมาเขียนได้เลยครับโรงละครแห่งหนึ่งมีเก้าอี้แถวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ตัว จำนวนกี่แถวครับ จำนวนสามร้อยหกสิบแถว อ้าวเขียนจำนวนสามร้อยหกสิบ แถวนะครับ ดังนั้น โจทย์ถามอะไรเอามาใส่เป็นดังนั้นข้างล่าง ดังนั้น โจทย์ถามอะไรครับ โรงละคร แห่งนี้ มีเก้าอี้ทั้งหมด อ่านำเขียนอ่านำตัวเลขมาเขียนก่อนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณสามร้อยหกสิบ เท่ากับ ไปคูณข้างนอกสีแดงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณกับสามร้อยหกสิบ อ่ะหลักแรกเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ไปคูณอะไรก็ได้ศูนย์ใช่ไหมอ้าวใส่ศูนย์ไปเลย สี่ตัวเลยก็ได้ นะครับ หลักสิบนะครับเติมศูนย์หนึ่งตัว ใส่ศูนย์ลงไปนะเราจะคูณหลักสิบ นะหก หกตัวนี้อ่ะความจะเขียนให้ดูหกตัวนี้ต้องขึ้นไปคูณเหมือนเดิมนะครับหกคูณหก สามสิบหก ใส่หกทด สาม หก เก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ทดอีกสามกลายเป็นห้าสิบเจ็ดใส่เจ็ดทด ห้า ใช่ไหมครับ หก คูณสองเป็นสิบสอง สิบสองทดอีกห้า สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่งนะครับ หก หนึ่ง หกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด อืมอ่ะใส่ลูกน้ำลงไป นะครับ อ่ะต่อไปคูณหลักร้อยเติมศูนย์ สองตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวครูอาร์มลบตัวทดข้างบนออกนะ เดี๋ยวงงนะครับ อ่ะนำสามเข้าไปคูณครับสามคูณหก เป็นสิบแปดใส่แปดทด หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดทดหนึ่งเป็นยี่สิบแปด ใส่แปดทด สองครับ ต่อไปสามคูณสองเป็นหก หกทดอีกสองเป็นแปดใส่แปดลงไป สามคูณหนึ่งได้ สาม ใส่สามครับ อ่ะนำจำนวนที่ได้มาบวกกันนะครับ อ่ะบวกไปทีละหลักนะครับอันนี้ ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ อ้าวหลักนี้ได้เท่าไหร่ หกใช่ไหมครับเพราะว่าศูนย์บวกหก ได้หกนะครับ อ้าวเจ็ดบวกแปด สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ้าว ต่อไป เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้า ทดอีกหนึ่งกลายเป็น สิบหก ใส่หกทด หนึ่ง เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้า สิบห้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบหก เหมือนกัน ใส่หกทด หนึ่ง สาม ทดอีกหนึ่งก็ กลายเป็น สี่ อ่ะ ได้แล้วคำตอบของเรา ครับ อ่ะ นำคำตอบที่ได้มาใส่ตรงดังนั้นนะครับ สี่แสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็น ตัว ใช่ไหมครับ อ้าว เขียน ตัว อ้าว นำคำตอบที่ได้มาเขียนตอบเป็นเลขไทยนะครับ อ่ะ เราก็จะได้วิธีทำออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ โจทย์ก็จะไม่ยาวมากนะครับ เราจะได้เข้าใจง่ายๆนะลูก อ่า ทีนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับ กับโจทย์ปัญหาการคูณนะ ใครที่ ทำยังไม่คล่องนะครับ เราหัดแต่งโจทย์ปัญหาที่มันเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ค่อยพัฒนาการคิดของตัวเองให้ไปเรื่องยากๆนะลูก เพราะว่าการคูณของเราเนี่ยโอกาสที่จะผิดเนี่ยมันมีเยอะนะครับ อ่า วันนี้ครูอามก็ต้อง ฝากแบบฝึกหัดชุดที่ หนึ่งจุดเก้า ไว้ด้วยนะครับ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลอกนะลูก เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจเราไปส่งครูยังไงเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดี นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูแบบฝึกหัดชุดต่อไปนะครับ ก็ไปกดติดตามช่องครูอามไว้นะครับ ครูอามก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น แบบฝึกหัดชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่ หนึ่งจุดสิบ นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นป หก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูอามก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ ในโอกาสต่อไปนะ สำหรับวันนี้ครูอามก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะลูก สวัสดีครับ